สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246ทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมนะคะ เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ เราพยากรณ์ไพ่เป็นภาพองค์รวมนะคะ ภาพใหญ่ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าพลังงานออกมาไม่ถูกใจก็บอกปัดไปนะคะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าพลังงานดีถูกอกถูกใจก็น้อมรับมาใส่ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่า มีสิ่งใดนะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ จักรวาลอยากจะบอกกับชาวราศีธนูบ้างนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีธนูจะมีอะไรที่ต้องรับรู้บ้างนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ The Magician Three of Cups มีอะไรดีๆนะคะ มีอะไรดีๆ The Chariot Ace of Wands The Hangman บางครั้งนะคะ บางครั้งคุณ ชาวราศีธนูก็รู้สึกว่า มีความสุขนะคะ จากการที่คุณได้ ทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณรัก แล้วก็เป็นงานที่คุณถนัด คุณรักคุณชื่นชอบ และคุณก็ถนัดในงานนั้นๆ อาจจะเป็น งานอะไรก็ได้นะคะ The Magician นี่คือผู้รอบรู้นะคะ ผู้รอบรู้หรือผู้ที่ฉลาดในการคิดการกระทำนะคะ แล้วก็มีความสำเร็จ ในงานที่คุณทำหรือในสิ่งที่คุณคิดคุณสามารถนำชัยชนะกลับมาได้นะคะ ถึงแม้ว่า กว่าคุณจะได้ชัยชนะกลับมา มันก็ทำให้คุณเหนื่อยแล้วก็ต่อสู้ฝ่าฟันพอสมควรนะคะ แปดไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Hangman มันทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยมากนะคะ ในการที่คุณต้องทำงานบางสิ่งบางอย่างให้มันสำเร็จลุล่วงออกไปได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ มีความนิ่งนะคะ มีสมาธิ แล้วก็เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดในตัวเองนะคะ รอบรู้ ในงานที่ทำนะคะ แล้วก็ ฉลาดที่จะคิดนะคะ ก็สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้นะคะ Ace of Cups งานที่คุณทำจะนำพาคุณไปสู่โอกาสใหม่ๆ โอกาสที่ดีขึ้นนะคะ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ คุณจะได้ชื่นชมผลงานนะคะ คุณจะได้ชื่นชมผลงาน คุณจะได้รู้สึกว่า คุณเกือบจะเต็ม10แล้วอะค่ะ 9ถ้วย อารมณ์เบิกบาน อารมณ์สุนทรี อารมณ์ปลื้ม อารมณ์ภูมิอกภูมิใจ ในสิ่งที่คุณทำในงานที่คุณเริ่มหรืออะไรก็ตาม จะเป็นงานของคุณเอง หรือจะเป็นใน งานที่คุณทำงานประจำ คุณก็ปลาบปลื้มในผลงานที่คุณทำ หรือมีคน มีผู้ใหญ่นะคะ สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมผลงานคุณอยู่นะคะ ในเวลานี้เนาะ อ๋อ จริงด้วย King of Pentacles นะคะ พระราชาถือเหรียญ คุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนะคะ แม้กระทั่งความมั่นคง การเงินของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ค่อนข้างผ่านฉลุยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร จิตใจค่อนข้างที่จะเบิกบาน มีงานเลี้ยงฉลอง มีการฉลองให้กับตัวเอง มีการพบปะเพื่อนฝูงหรือ สังสรรค์มากขึ้นนะคะ มีงานการสังสรรค์มากขึ้น ด้วยการที่คุณ เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะคะ เป็นคนมีเพื่อนเยอะ เป็นคนที่ รับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะ make money ได้เยอะมากนะคะ และคุณก็เป็นคนที่ทำงานหนัก ทำงานหนักแต่ไม่ย่อท้อ ทำงานด้วยความที่มีความสุขอะค่ะ มีความสุขจากการทำงาน มีความสุขจากสิ่งที่ได้ทำ ถึงแม้ว่าร่างกายจะเหนื่อยล้าหรือว่า ต้องการพักผ่อนบ้าง แต่คุณก็ ทำอ่ะ คุณก็ยังทำได้ คุณอยากพักผ่อน แต่ว่า ร่างกายคุณอยากพักผ่อน แต่สมองคุณนะคะมันสั่งให้คุณทำ เพราะว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุขอ่ะ คุณทำแล้วคุณได้เพื่อน คุณทำแล้วคุณได้เงิน คุณได้งาน คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้ ใครๆก็ชื่นชมคุณน่ะนะคะ แล้วตัวคุณเองก็ปลาบปลื้มกับตัวเองด้วยนะคะ โอ้ The Sun ไพ่ออกมาดีมากๆนะคะ ดีมากๆเลย ท่านใดที่ รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วกำลังที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ กำลังมีงานติดต่อใหม่มา อาจจะไม่ท่านที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว อาจจะเริ่มต้น เป็นงานที่เพิ่งเริ่มต้น หรือเป็นงานที่ได้ใหม่ หรือสมัครงาน เพิ่งสมัครงาน ก็มีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่นะคะ มีโอกาสที่เขาจะเรียกตัวนะคะ ถ้าท่านใดที่ไปสมัครงานไว้ หรือทำบางสิ่งบางอย่างไว้เพื่อรอผลนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนตามที่คุณมีเจตนาตั้งเอาไว้ มีเป้าหมายตั้งเอาไว้ คุณโฟกัสอะไรคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ ท่านใดที่ตกงานอยู่ก็จะได้รับงานนะคะ ได้รับอย่างแน่นอนนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนตั้งมั่นนะคะ เป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเอง และเป็นคนที่รู้จักตัวเอง ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะ และกำลังที่จะเดินไปทางไหน ไปทิศทางไหนนะคะ คุณรู้ตัวคุณตลอดเวลา เพียงแต่บางครั้งอ่ะ คุณต้อง ดูแลสภาพร่างกายตัวเองบ้าง ดูแล เอาใจใส่นะคะ อย่าให้เขาทำงานหนักจนเกินไป สมองความสุขของคุณมันมีล้นมาก แต่ร่างกายบางครั้งก็ต้องการพักผ่อนนะคะ ต้องการที่จะอยู่นิ่งๆบ้างนะคะ อยู่กับ ได้รับการปฏิบัติ <laughs> ร่างกายก็ต้องการได้รับการปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติให้ดี นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การไปเที่ยวนะคะ การไปเที่ยวออกไปเที่ยวบ้างใน ต่างจังหวัดไปเที่ยวชมธรรมชาตินะคะ ไปอยู่กับตัวเองนะคะ ไปอยู่กับตัวเอง อยู่กับคนที่คุณรักนะคะ อยู่กับความที่ ไม่มีงานบ้างนะคะ พักผ่อนจริงๆ เพื่อที่ให้ร่างกายเราชาร์จแบตนะ ฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูพลังงานนะคะ energy เราจะได้แบบมาเต็ม บวก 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 บวกนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการงานใหม่หรือกำลังรออะไรอยู่นะคะ ที่เป็นสิ่งที่คาดหวัง เป็นงานที่คาดหวัง อาจจะไม่ใช่พนักงานที่กินเงินเดือน พนักงานประจำ แต่เป็นงานหรือโปรเจกต์อะไรที่ท่านเสนอไปแล้ว และกำลังรอการตอบรับอยู่ ในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะได้โอกาสดี โอกาสทองเลยแหละ ที่จะทำเงินได้อย่างเยอะมาก โอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียง คุณเป็น The Sun เลยนะคะ ใครๆก็จะรู้จักคุณจากโปรเจกต์นี้ จากการงานครั้งนี้นะ คุณจะสร้างความโด่งดังให้กับตัวเอง เพียงแค่คุณตั้งใจ และมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณก็จะได้รับ โอกาสข้างหน้าเนี่ย ขยับไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่สิ้นสุดนะคะ โอกาสเมื่อได้เริ่มต้นแล้วและทำมันให้ดีโฟกัสและทำมันให้ดี โอกาสดีๆก็จะพุ่งเข้ามาหาคุณเสมอ คุณพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความที่คุณเป็นคน ที่ มีความทะเยอทะยานในตัวเองอยู่แล้ว ความทะเยอทะยานในที่นี้หมายถึง การที่อยากทำงานให้บรรลุผลแล้วก็ไปสู่จุดสูงสุดไม่ได้ทะเยอทะยานอยากในเรื่องที่มันผิดนะคะ หรือว่าการทะเยอทะยานเป็นเรื่องที่ผิดไม่ใช่นะคะ มันเป็นความพยายามที่จะทำให้สิ่งหนึ่งสิ่งใด สำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายตามเจตจำนงของคุณ และคุณก็สามารถทำมันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลไพ่กันนะคะ ชาวราศีธนูเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ แฮปปี้มากๆนะคะ แต่ก็อย่าลืมที่จะ ดูแลรักษาปฏิบัติตัวเองนะคะ เขาบอกว่า คุณคือคนที่คู่ควรกับ สิ่งนั้นๆ หรือโอกาสที่ดีงาม หรืองานดีๆ อะไรก็ตามที่คุณอยากได้ มันเป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณ คุณควรได้รับนะคะ เหมือน สิ่งที่คุณเห็นอยู่อะค่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณควรได้ แต่บางครั้งให้คุณอย่าหลงระเริงไปกับสิ่งที่ได้มา บางครั้งมันอาจเป็นภาพลวงตาในบางสิ่งบางอย่างที่คุณเผลอตัวหรือเผลอใจอะไรมากเกินไปนะคะ ก็ให้คุณมีสตินะคะ การมีสติ การมีสมาธินะคะ อยู่กับตัวเอง ก็จะทำให้คุณเห็นอะไรมากขึ้น เนี่ย การหยุดพัก การพักผ่อน การคิดวางแผน ในระยะยาว หรือการทำใจให้สบาย การทำให้ร่างกาย พร้อมอยู่เสมอนะคะ ชาร์จพลังร่างบ้างนะคะ ก็จะทำให้คุณ ทำงานได้ดีกว่านี้ และก็การเป็นตัวของตัวเองนะคะ การไม่ยุ่งเหยิงกับสิ่งต่างๆ การเริ่มต้นใหม่ๆด้วยความเข้าใจนะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยความเข้าใจ การ บางครั้ง การที่คุณมี สมองที่สับสนหรือมีความคิดที่สับสน มีความขัดแย้งกันเอง ก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะคะ เมื่องานคุณเยอะขึ้น นะคะ แล้วคุณก็อยากที่จะทำมันให้สำเร็จ แต่ร่างกายคุณอ่ะ มันก็ต้องการการพักผ่อนนะคะ คุณก็จะมีความขัดแย้งกันบ้างว่าคุณจะพัก คุณจะหยุด คุณจะทำอะไรอะไรต่ออะไรบ้าง บางครั้ง ถ้าคุณขัดแย้งด้วยตัวคุณเองอะค่ะ คุณก็ลองมีสติ มีสมาธิ แล้วก็ วิเคราะห์ดูว่า ถ้าคุณ มุ่งมั่นที่แต่จะทำจะทำจะทำอย่างเดียวเพื่อให้มันเสร็จเร็วที่สุดเพื่อให้มันถึงจุดหมายให้ไวที่สุดโดยที่ไม่หันกลับมามองร่างกายเราเลยว่าตอนนี้เขาฟ้องอะไรคุณบ้างอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะให้คุณ หันกลับมาดูร่างกายมาดูแลมาฟังเสียงร่างกายคุณบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขาเหนื่อยมากนะคะร่างกายของคุณเขาเหนื่อยมากเขาอยากจะพร้อมเขาอยากจะพักอะนะคะก็ฟังเสียงของร่างกายตัวคุณเองนะคะ มันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วงานคุณมันไม่มีวันสิ้นสุดนะคะมันเป็นวัฏจักร เดิมๆงานคุณเสร็จรอบนี้ก็มารอบหน้ารอบนี้ก็มารอบหน้ามันไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะมันเป็นก้นหอยมันเป็นอะไรที่วนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะอันนี้เรื่องของการงานและถ้าเรื่องของความรักล่ะถ้าเรื่องของความรักในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะ มีความรักที่ มีเป็นใช้ความเข้าใจกันมากกว่านะคะใช้ความเข้าใจมีความรักที่เป็นความรักของผู้ใหญ่อะค่ะไม่ใช่ความรักวัยรุ่นไม่ใช่ความรักเด็กๆความรักที่ประกอบด้วยความเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะบางครั้ง บางสิ่งบางอย่างก็ อาศัย ความเข้าใจนะคะเพราะว่าคุณทำงานเยอะมากนะคะแล้วคุณก็อยู่แต่กับงานเพราะฉะนั้นคนรักของคุณก็ หรือตัวคุณเองก็ต้องเข้าใจในคนรักของคุณบ้างหาโอกาสที่จะไป เขาเรียกว่าฉลองกันเองบ้างนะคะ2คน2ต่อ2นะคะหรือว่า สร้าง เรียกว่าอะไรอ่ะ สร้างสถานการณ์หรือว่า อะไรที่มันทำให้ความรักของคุณน่ะ มัน ดูมีความสุขมากขึ้นมีเวลาให้ซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะหาเวลามาพบเจอกันบ้างแล้วก็หาเวลาที่จะอยู่ด้วยกันนะคะที่จะอยู่ด้วยกันบ้างบางครั้ง การทำงานมากเกินไปก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึก เหมือน อยู่ตัวคนเดียวไหมถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เลิกรักคุณคุณไม่ได้เลิกรักเขาแต่ความเหงามันมีนะคะเพราะฉะนั้นก็หาเวลาให้กับคนรักบ้างนะคะส่วนท่านใดที่เลิกลากับคนรักไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเลิกไปในช่วงใดก็ตามการวนกลับมาของคนรักเดิม คือ ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มีลมพัดหวนนะคะ มีลมพัดหวน ความรักเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ มันวนกลับมาอีกนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบคนรักเดิม หรือว่าความรักเดิมวนกลับมาหาคุณอีกรอบหนึ่ง หรือไม่ก็ห่างหายกันไปนานแล้ว แต่บังเอิญมาเจอกันนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ ในจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อะไรที่ ทำให้คุณสบายใจได้ในช่วงนี้คุณก็ควรทำนะคะสำหรับชาวราศีธนู อะไรที่บำรุงหัวใจ บำรุงร่างกายบำรุงความรู้สึกอะไรต่างๆ ให้คุณมีพละกำลังเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม เพราะคุณใช้ร่างกายจากการทำงานเยอะมาก คุณ make money เยอะมาก แล้วโอกาสที่คุณจะทำงานมันยังเยอะอยู่ค่ะ มันยังไม่จบสิ้นแค่นี้ เพราะฉะนั้นคุณควรให้เวลากับตัวคุณเองและคุณรักของคุณบ้างนะคะ เติมพลังงานชาร์จ ให้ซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อที่จะได้ ครองรักกันไปนานๆนะคะ แล้วก็ไม่มีความรู้สึกกินแหนงแคงใจกันว่าเธอไม่ใส่ใจฉัน ฉันไม่ใส่ใจเธออะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็ไม่มีหรอก เพราะในเดือนกรกฎาคมนี้มันแฮปปี้มาก คุณได้ทั้งคิง คุณได้ทั้ง The Sun คุณได้ทั้ง 9ถ้วย ได้โอกาสใหม่ๆ ได้หลายสิ่งหลายอย่างเลยในเดือนนี้ก็ตั้งรับให้ดีนะคะ มีสติอยู่กับตัวอยู่เสมอนะคะ จูนพลังงานที่สูงเข้าไว้นะคะ แล้วคุณก็จะสมหวังในสิ่งที่คุณคิด ขอให้คุณสมหวังและมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ